สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเติ้ลสายหมีนะครับกับการทดลองโยนแตงโม vs สระน้ำ EP 2 นะครับวันนี้ใครยังไม่จุใจนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะโยนแตงโม 2 ลูกเลยดูนี่2ลูกมันจะขนาดไหน 2 ลูก เหมือนเดิมครับเดี๋ยวพี่เติ้ลจะนับ1 2 3แล้วก็จะโยนเหมือนเดิม1 2 3 2 ลูกพร้อมกัน
That talk, then you better walk that walk. If you're gonna talk that talk, then you better walk that walk. Lot of wannabes on they enemy. They try to put me under pressure, put me under siege. Yeah, hashtag I'm a legend. Used to be the underdog, I got off the leash. I'm done barking, I only bite. Drop the roof for the night like it's only right. Hold it tight, both hands on the holy grail. Come and get it when you fail, you can hold the L.
สุดยอดไหมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดู EP ต่อไปนะครับอาจจะเป็น3ลูก4ลูกแล้วแต่นะครับว่าคนกดไลค์กด Subscribe เยอะแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ